สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบนะคะ วันนี้มารับจ็อบพิเศษนะคะ พาแม่ใหญ่มา เอาหล่นแล้ว มารับนักท่องเที่ยวนะคะ แม่ใหญ่แม่ใหญ่ระวังหน่อย แม่ใหญ่ทองคูณนะคะ กับควานอีนะคะ วันนี้ช้างมาทั้งหมด6เชือกนะคะ6เชือก เล่นดีๆเล่นดีๆ อย่าเทแขกอย่าเทแขก โอ้น้ำขึ้นเยอะเลยนะคะน้ำขึ้นเยอะเลย <laughs> อันนี้ แม่ใหญ่ทองคูณนะคะ กับควานอีนะคะ โอ้โห <laughs> แม่ใหญ่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่นี่สนุกกว่าเพื่อนเลยนะ แม่แม่ FC นะคะ หรือนักท่องเที่ยวนะคะ ท่านใดที่อยากมา นั่งช้างนะคะ ชมธรรมชาตินะคะ ที่ ริมน้ำชีนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ของทางโครงการโคชอาณาจักรนะคะ มานั่งช้างชมธรรมชาติได้นะคะ โอ้ โอ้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  โอ้แม่ใหญ่ จะเอาอยู่หรือไม่อยู่เนาะ ไอ้ซอจูซ่าไอ้ซอจู แม่ใหญ่ไม่ยอมขึ้นแล้วอ้าว ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมานะคะแม่ใหญ่สนุกนะคะไม่อยากขึ้นนะคะ เอาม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 า แม่ใหญ่ได้ลงน้ำนี่ไม่ยอมขึ้นเลยนะคะ แม่ใหญ่ไม่ยอมขึ้นเลยได้เล่นน้ำนี่สนุกนะคะ มาชมบรรยากาศนั่งช้าง เล่นน้ำนะคะ ที่ริมน้ำชีนะคะ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่า ทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาเป่าน้ำ แม่ใหญ่ไปจับแต่ผู้ชายเลย แม่วันจันทร์ไปจับแต่ผู้ชายเลยนะคะ ไปล้วงพายเบนซ์ใหญ่เลย ไม่เป็นไรค่ะ อ้อมหน้าอ้อมหลัง อ้อมหน้าอ้อมหลังเลยแม่ใหญ่วันจันทร์นี่ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แม่ใหญ่เรายังค้างอยู่นะคะยังอยากเล่นอยู่ <laughs> โอ้ โอ้ วันนี้ก็มีพังทองคูณ พลายเบนซ์พังวันจันทร์นะคะ พังน้องใหม่ เย่ นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะคะชาวต่างชาตินะคะ <laughs> โอ้แม่ใหญ่แม่ใหญ่พอแล้วแม่ใหญ่ เออเอา เอาโชว์หน่อย เอายก เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปที่พักด้านบนนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมากค่ะแม่ๆบรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ มาด้วยกัน6เชือกนะคะ ช้างพลาย2ช้างพัง4นะคะ
เราเตแล้วเราเตมาเจียงนี่นอไปมาฮูดออนฮูดเราออนฮูด ไปมาฮูดฮูดเด้อเอาไปมาฮูดฮูดไปเราเตได้ดิ นกไปเท่าหรอ
หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะก็จะเดิน ขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่คือเส้นทางการเดินมา วันนี้รับนักท่องเที่ยว6เชือกนะคะ มาก็แวะกิน ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางนะคะ แม่ใหญ่ทองคูณ เล่นน้ำสนุกใหญ่เลยวันนี้ ไม่อยากขึ้นจากน้ำเลยนะแม่ใหญ่นี่ สนุกใหญ่เลยนะคะ ไปพาแขกลงนะคะ แม่ใหญ่แม่ใหญ่ มาเรื่อยๆนะคะ สนุกสนานกันทุกคนนะคะวันนี้ แม่วันจันทร์ไม่ยอมขึ้นแล้ว <laughs> แม่วันจันทร์หวงกินแล้ว ส่วนนักท่องเที่ยวสองท่านหลังนี่ไม่ขึ้นช้างนะคะเดินเอานะคะ อยากเดินกับช้าง หลังจากที่ เดินเสร็จแล้วนะคะก็จะมาลงที่เกยตรงนี้นะคะ ลงจากช้างที่เกยตรงนี้นะคะ ภารกิจวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พาแม่ใหญ่มารับนักท่องเที่ยวนะคะ ขี่ช้างชม ธรรมชาตินะคะที่ ริมน้ำชีนะคะ แม่ใหญ่ทองคูณ เล่นน้ำสนุกใหญ่เลยนะแม่ใหญ่ในวันนี้ สนุกมากเลยนะคะ อำไรซะ ว้าแล้วก็ถ่ายคลิปขึ้นนอน สัญญาณว่าเถอะเหรอ เนาะ หลังจากที่เรา พานักท่องเที่ยวลงจากช้างแล้วนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปรวมกันนะคะ ถ่ายรูปรวมรูปหมู่คณะกันนะคะ ทั้งช้างแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาวันนี้ 6 เชือกนะคะ นี่นะพลายหมอ พลายมงคล พลายมงคล พลายเบนซ์ พังน้องใหม่ พังวันจันทร์ พังทองคูณนะคะ แล้วก็พังอะไรเนี่ย วันนี้6เชือกนะคะแม่ๆนักท่องเที่ยว6ท่านกับช้าง6เชือกนะคะ วันนี้ก็ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะ นั่งช้างชมธรรมชาตินะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากนะคะ
อยากถ่ายกับเชือกไหนถ้าจะถ่ายแล้ว
คลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจนะคะให้กับช่องกวยอาเจียงนะคะ นั่งช้างชมธรรมชาติวันนี้แม่ใหญ่ทองคูณนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ6เชือก มาเที่ยวนั่งชมธรรมชาติอย่างนี้ได้นะคะ ที่ทางโครงการโภชนาจักรนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะแม่ๆคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับบ้านกันนะคะ กลับบ้านกัน